ลองจินตนาการสักครู่ว่ามีสงครามหนึ่งที่หยั่งรากลึกอยู่ในผืนดินของอดีตประเทศไทย สงครามที่หลายคนหลงลืมไปแล้ว ถูกฝังไว้ใต้กาลเวลาหลายศตวรรษแต่กระนั้น ก็ยังคงกระซิบอยู่ผ่านซากโบราณสถานตำราเก่า และสายเลือดของชนชาติที่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดแล้วถ้าผมบอกคุณว่าสงครามที่ถูกลืมเลือนนี้เองคือกุญแจที่จะไขความเข้าใจ ไม่เพียงแค่ความทรหดของไทย แต่ยังรวมถึงความสามารถอันเป็นเอกลักษณ์ที่จะยืนหยัดโดยไม่ถูกพิชิตในโลกที่จักรวรรดิทั้งหลายผุดขึ้น และล่มสลายราวกับคลื่นซัด คุณจะอยู่กับผมจนจบเรื่องนี้ไหม เพราะเมื่อคุณได้เปิดเผยความจริงของสงครามครั้งนี้ คุณจะตระหนักว่า มันไม่ใช่เพียงแค่ประวัติศาสตร์ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนถึงพลังความเจ็บปวดและความมุ่งมั่นของผู้คนที่ปฏิเสธที่จะเลือนหายไปสงครามไทยที่ถูกลืมไม่ได้ถูกหยิบยกมาพูดบ่อยในห้องเรียนหรือปรากฏในวัฒนธรรมสมัยนิยม มันถูกกลบโดยเรื่องเล่าอันยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาวัดวาอารามทองคำการต่อสู้แบบวีรกรรมของกษัตริย์ และชัยชนะอันโด่งดังที่ถูกสถาปนาเป็นอนุสาวรีย์แต่ลึกลงไปในหน้าประวัติศาสตร์ยังมีความขัดแย้งที่ทดสอบการอยู่รอดของไทยอย่างที่น้อยคนจะจินตนาการได้ มันไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าของกองทัพแต่คือสงครามแห่งความทรหดจิตวิญญาณและการต่อสู้เพื่อกำหนดว่าคำว่าเสรีหมายถึงอะไรอย่างแท้จริงประวัติศาสตร์ไทยเป็นประวัติศาสตร์แห่งความเข้มแข็งและความอยู่รอดมาทุกยุคสมัย ศตวรรษแล้วศตวรรษเล่าไทยยืนหยัดในฐานะศูนย์กลางแห่งการค้าวัฒนธรรมและการแลกเปลี่ยนพ่อค้าจากจีน อินเดียอาหรับและยุโรปเดินทางเข้ามาพร้อมพร้อมความมั่งคั่งและความรู้แต่ความรุ่งเรืองก็นำมาซึ่งความริษยาและการแข่งแย่ง สงครามที่ถูกลืมเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ราชอาณาจักรถูกบีบคั้นจากมหาอำนาจเพื่อนบ้านพม่ามุ่งหวังครอบงำของพยายามกอบกู้เกียรติภูมิและเงาของลัทธิล่าอาณานิคมก็คืบคลานเข้ามาในฉากหลังนั้นนักรบไทย ชาวบ้านและผู้นำถูกผลักเข้าสู่การต่อสู้ที่ไม่เคยถูกบันทึกด้วยทองคำแต่กลับสลักอยู่ในรอยแผล ลองนึกภาพสมรภูมิทุ่งนาที่เคยเขียวชอุ่มถูกย่ำจนกลายเป็นโคลนก้องไปด้วยเสียงกระทบของเหล็กและเสียงร้องของนักรบวัดที่เคยเป็นสถานสงบกลายเป็นป้อมปราการกำแพงถูกเปื้อนด้วยไฟสงครามที่ถูกลืมไม่ได้เกี่ยวกับชัยชนะครั้งเดียวแต่มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดท่ามกลางศัตรูที่เหนือกว่าอย่างไม่สิ้นสุดเมืองต่างๆถูกทิ้งร้างครอบครัวถูกฉีกขาดและผืนแผ่นดินกลายเป็นพยานแห่งความทุกข์ยากที่ไม่เคยมีผู้ใดบันทึกอย่างครบถ้วนทว่าท่ามกลางความมืดมิดนั้นจิตวิญญาณของไทยกลับลุกโชนยิ่งกว่าเดิมสิ่งที่ทรงพลังที่สุดของสงครามครั้งนี้คือบทบาทของผู้คนธรรมดาไม่ใช่เพียงกษัตริย์หรือแม่ทัพที่ถูกกล่าวขานแต่คือเกษตรกรพระสงฆ์และเด็กๆที่ไม่ยอมจำนนต่อชะตากรรมเกษตรกรหยิบหอกขึ้นมาเมื่อทุ่งนาถูกทำลายพระเปลี่ยนวัดเป็นที่มั่นแห่งความหวังน้ำชุมชนผ่านความโกลาหลแม้แต่ผู้หญิงและเด็กก็มีส่วนสำคัญบางคนลำเลียงเสบียงดูแลผู้บาดเจ็บและในบางคราวยังต้องจับอาวุธเองความกล้าหาญของพวกเขาไม่ได้น้อยไปกว่าทหารเพียงแต่ชื่อของพวกเขาไม่เคยถูกบันทึกไว้สงครามที่ถูกลืมยังเป็นสงครามแห่งกลยุทธ์และการปรับตัว ไทยไม่อาจเผชิญศัตรูในสนามรบอย่างเปิดเผยด้วยจำนวนที่เท่ากัน พวกเขาจึงใช้ภูมิประเทศเป็นอาวุธ ป่าทึบลำน้ำคดเขียว และทางเขาลึกลับกลายเป็นเกราะและดาบกลยุทธ์กองโจรทำให้กองทัพใหญ่ต้องหงุดหงิด การโจมตีตอนกลางคืนการซุ่มโจมตีในหุบเขาแคบ และการใช้ช้างศึกในพื้นที่ที่ม้าไปไม่ถึง ล้วนทำให้ไทยสามารถถ่วงดุลอำนาจกลวิธีเหล่านี้กลายเป็นบทเรียนสืบทอดต่ออการแสดงให้เห็นว่าสติปัญญาสามารถเอาชนะกำลังได้สิ่งที่ทำให้สงครามนี้ควรถูกจดจำไม่ใช่เพียงความรุนแรงของการต่อสู้ แต่คือวิธีที่มันได้หล่อหลอมอัตลักษณ์ของชาติไทย มันคือสงครามที่สอนถึงความอดทนและความทรหด มันปลูกฝังในจิตใจคนไทยว่าความเป็นอิสระไม่มีใครหยิบยื่นให้มันต้องต่อสู้ต้องปกป้อง และบางครั้งต้องแย่งกลับคืนมาจากเงื้อมือแห่งความสิ้นหวัง และแม้ถูกทำลายไทยก็ไม่ล้มสลาย แต่กลับลุกขึ้นสร้างใหม่ และยืนหยัดมั่นคงกว่าเดิมแล้วคุณอาจถามว่าเหตุใดเราจึงแทบไม่เคยได้ยินถึงสงครามครั้งนี้ เหตุผลก็คือประวัติศาสตร์มักจะเฉลิมฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่เรื่องราวอันหรูหราและตำนานของวีรบุรุษ แต่สงครามที่ถูกลืมนี้ไม่ใช่เรื่องราวอันสวยงาม มันเต็มไปด้วยความสูญเสียความโศกเศร้า และการต่อสู้อันยุ่งเหยิงที่ไม่มีเกียรติยศแบบในตำนานมันคือสงครามแห่งความเหนื่อยล้าและเลือดที่ปะปนกับดินโคลนชัยชนะเล็กๆหล่อหลอมสู่การอยู่รอดมากกว่าการพิชิต และหากไม่มีสงครามนี้ไทยอาจไม่มีวันยืนหยัดต้านทานความท้าทายที่รออยู่ในอนาคตลองคิดดู หากไม่มีบทเรียนจากสงครามครั้งนี้ไทยจะต้านการตกเป็นอาณานิคมท่ามกลางมหาอำนาจตะวันตกได้หรือ ไทยจะฟื้นฟูจากการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาได้หรือ ไทยจะรักษาเอกราชจากการเจรจากับอังกฤษและฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบเก้า ได้หรือ คำตอบอาจเป็นไปไม่ได้เลย สงครามที่ถูกลืมอาจไม่ถูกเฉลิมฉลอง แต่แท้จริงแล้วมันได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความอยู่รอดที่ผลิบานสู่ความแข็งแกร่งในภายหลัง และนี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงกับเราทุกวันนี้ หากเราลืมส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เราก็เสี่ยงที่จะลืมการเสียสละที่ทำให้เรามีปัจจุบัน สงครามที่ถูกลืมสอนเราว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงเรื่องเกียรติยศ แต่มันคือการอดทนในยามสิ้นหวัง มันบอกเราว่าชาติไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยกษัตริย์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากผู้คนธรรมดาที่สู้ ทนและสร้างใหม่มันสอนเราว่าแม้ในความมืดแม้โลกจะลืมการเสียสละของคนรุ่นก่อน ก็ยังคงอยู่ในเสรีภาพที่เรามีในปัจจุบันเมื่อคุณฟังเรื่องนี้ ผมอยากให้คุณจินตนาการถึงใบหน้าไม่ใช่แค่สนามรบนักรบหนุ่มที่ยืนเฝ้ายามทั้งรู้ว่าอาจไม่เห็นรุ่งอรุณอีก แม่ที่อุ้มลูกไว้บนหลังขณะช่วยสามีสร้างหมู่บ้านที่ถูกเผาพระที่ภาวนาไม่ใช่เพื่อตนเอง แต่เพื่อพลังของชุมชนในการอยู่รอดพวกเขาคือวีรบุรุษที่ไม่มีชื่อเสียงในสงครามที่ถูกลืม และนี่คือความจริงที่ส่องพลังที่สุด สงครามไทยที่ถูกลืมไม่ได้เป็นเพียงอดีตมันยังสะท้อนอยู่ในปัจจุบัน และอนาคตทุกครั้งที่ประเทศไทยเผชิญความวุ่นวาย ไม่ว่าจะการเมืองเศรษฐกิจหรือสังคมเสียงสะท้อนจากสงครามนั้นยังเตือนใจผู้คนถึงสิ่งที่พวกเขาทำได้ วิญญาณแห่งความอยู่รอดเจตจำนงในการต่อต้านและความมุ่งมั่นในการปกป้องเสรีภาพคุณสมบัติทั้งหมดนี้ถูกหล่อหลอมในเปลวไฟของสงครามที่ถูกลืม และยังคงมีชีวิตอยู่ในความภาคภูมิใจของความเป็นไทย ดังนั้นเมื่อเรายืนอยู่ณที่นี่และเปิดเผยบทหนึ่งที่ถูกซ่อน อย่าให้มันถูกลืมอีกเลย เพราะการลืมคือการไม่ให้เกียรติแก่การเสียสละที่สร้างชาติ การลืมคือการทำให้รากเหง้าอ่อนแอ สงครามที่ถูกลืมสมควรได้รับการระลึกถึงไม่ใช่เพราะมันงดงามแต่เพราะมันคือความจริงมันคือการดิ้นรนที่สอนให้ไทยอยู่รอดในเวลาที่ดูเหมือนไม่อาจอยู่รอดได้ ถ้าคุณอยู่กับผมจนถึงตรงนี้ คุณได้เดินผ่านศตวรรษแห่งการต่อสู้ชัยชนะและความทรหด คุณได้เห็นว่าสงครามไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้กับศัตรู แต่มันคือการปกป้องเสรีภาพตัวตนและจิตวิญญาณของชาติ เรื่องราวเหล่านี้คู่ควรแก่การเล่า ไม่ใช่ถูกฝังอยู่ในตำราหรือซากโบราณสถานมันควรจะถูกถ่ายทอดและส่งต่อและหากคุณรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้ อย่าหยุดเพียงแค่นี้ยังมีอีกหลายบทที่รอการเปิดเผยการต่อสู้ที่บทเรียนยังคงมีค่า และเรื่องราวแห่งความกล้าหาญที่สมควรถูกเล่าออกมา ผมอยากเชิญชวนคุณกดติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมเดินทางไปในเส้นทางแห่งการค้นพบที่ซึ่งประวัติศาสตร์ยังมีชีวิต และทุกเรื่องราวเตือนเราว่าอดีตไม่เคยหายไปมันยังคงมีชีวิตอยู่ในเรา เพราะท้ายที่สุด ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีแค่สิ่งที่เราจำได้แต่มันยังรวมถึงสิ่งที่เราตัดสินใจค้นพบอีกครั้ง และเมื่อเราปิดบทนี้ลงปล่อยให้คำพูดเหล่านี้ก้องอยู่ในใจคุณตลอดไปสงครามไทยที่ถูกลืม